ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตัวกลมเทรดเดอร์ ช่องที่ผมจะรวบรวมเทคนิคต่างๆในการเทรดมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีโปรแกรมเทรดของ iq option นะครับ iq option โปรแกรมเทรดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หรือเพื่อนๆเข้าไปที่โพสต์ปักหมุดด้านบนสุดในคอมเมนต์นะครับ ก็จะมีลิงก์ในการลงทะเบียน ส่วนการลงทะเบียนก็ง่ายๆแค่ใช้อีเมลในการลงทะเบียนสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนผ่านมือถือนะครับ พอกดลิงก์เข้าไปนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการตั้งค่า ZigZag นะครับ ก่อนอื่นให้พวกเรามาปรับตรงนี้ก่อนนะ ปรับเป็นแท่งเทียนก่อนนะครับ เมื่อเราได้เป็นแท่งเทียนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้พวกเรามาปรับช่วงเวลาของแท่งเทียนนะ ให้มาปรับเป็นแท่งหนึ่งนาที แล้วก็ปรับขนาดอัตโนมัติออกด้วยนะฮะ เวลาย่อหรือเวลาขยายเนี่ยแท่งเทียนเขาจะได้อยู่ที่เดิมนะครับ เมื่อเราได้รูปร่างลักษณะของแท่งเทียนหนึ่งนาทีแบบนี้แล้ว ต่อไปก็เป็นการตั้งค่า ZigZag ให้พวกเราเข้ามาที่ตัวชี้วัดตรงนี้นะครับ จากนั้นกดเข้าไปแล้วพวกเราก็หาคำว่า ZigZag นะครับ ถ้าพวกเราไม่อยากหาก็พิมพ์ตรงนี้นะ เมื่อพวกเราพิมพ์หาก็จะขึ้นมาเป็น ZigZag กดเข้าไปได้เลย จากนั้นก็ตั้งค่าตามพื้นฐานเลย การแสดงผลสีแล้วแต่พวกเราเลย จากนั้นก็เลือกใช้นะครับ เราก็จะได้เส้นของ ZigZag มาแบบนี้แล้วนะฮะ indicator ตัวนี้ตั้งค่าง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าออเดอร์แล้วก็วิธีการหาแนวรับแนวต้านกันนะครับสำหรับวิธีการหาแนวรับแนวต้านด้วยเส้น ZigZag นะครับ ให้พวกเราดูแบบนี้นะครับ ผมจะดูเส้น ZigZag ที่ทำยอดแบบนี้ แบบนี้ผมจะเรียกว่าสามเหลี่ยมคว่ำเป็นยอดของสามเหลี่ยม เราจะหาสามเหลี่ยมคว่ำที่เป็นสองยอดแบบนี้ เมื่อเราได้ยอดที่เป็นสามเหลี่ยมคว่ำที่แนวรับแบบนี้แล้ว แสดงว่าตรงนี้เป็นจุดกลับตัวมีแรงซื้อ เราก็จะตีแนวรับแบบนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูที่แนวต้านกันหน่อยดีกว่า ที่แนวต้านก็เหมือนกันนะครับ เป็นยอดของสามเหลี่ยมแบบนี้ ยอดที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นยอดของสามเหลี่ยมยอดที่สอง เพราะฉะนั้นยอดของสามเหลี่ยมสองยอดเนี้ยเราสามารถที่จะใช้การเป็นแนวต้านได้ เราก็จะตีแนวต้านแบบนี้ เราก็จะได้ยอดของแนวต้านแล้วก็ ได้แนวของแนวรับที่มีแรงซื้อแล้วก็มีแรงขาย เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำแบบนี้เป็นยอดของสามเหลี่ยมเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดกลับตัวของซิกแซกแสดงว่ามีแรงซื้อรออยู่ เมื่อเราตีแนวรับแล้วเราก็จะได้แนวรับแบบนี้ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เราจะเข้าออเดอร์ที่แนวรับแนวนี้ได้ จากนั้นพวกเราลองมาดูที่ยอดของสามเหลี่ยม แบบนี้ สอง ยอด ถ้าเราตีแนวเราก็จะได้แนวต้านแบบนี้ เพราะฉะนั้นที่แนวต้านแนวนี้ก็มีแรงขายมีโอกาสที่จะเข้าออเดอร์ซื้อลงได้ เดี๋ยวเราลองไปดูรูปแบบของการเข้าออเดอร์กันหน่อยดีกว่าว่าเราจะเข้าออเดอร์กันยังไงนะครับสำหรับวิธีการเข้าออเดอร์ของ Zigzag ก็จะเป็นรูปแบบของการสวนเทรนด์ให้พวกเราดูแบบนี้นะครับ ให้เราดูยอดของ Zigzag แบบนี้แสดงถึงการกลับตัว หนึ่ง ยอด จากนั้นยอดที่สองก็แสดงถึงการกลับตัวอีกหนึ่งยอด เมื่อเราได้ยอดสองยอดแบบนี้แล้วเราก็ทำการตีแนวต้านแบบนี้ เมื่อเราได้แนวต้านแบบนี้แล้วให้เราสังเกตชุดแท่งเทียนที่วิ่งขึ้นมาหาแนวต้าน เมื่อชุดแท่งเทียนวิ่งขึ้นมาหาแนวต้านเราก็มีโอกาสที่จะกดลงที่แนวต้านแนวนี้ เพื่อหวังว่าแท่งเทียนจะวิ่งลงมาหาแนวรับแบบนี้ ในรูปแบบแบบนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการสวนเทรนที่แนวต้าน มีซิกแซกยืนยันแนวต้าน อีกหนึ่งรูปแบบที่ใช้สำหรับการสวนเทรนก็คือสวนเทรนที่แนวรับให้เราสังเกตแบบเดียวกันเลย ให้พวกเราดูแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำที่ส่งกราฟขึ้นแสดงว่ามีแนวรับ ตรงนี้เป็นอีกสามเหลี่ยมอีกหนึ่งยอด แสดงว่าสองยอดนี้มีแรงซื้อสามารถที่จะทำการซื้อขึ้นได้ เมื่อเราตีแนวรับแบบนี้แล้ว เราจะได้แนวรับที่ซิกแซกแบบนี้ จากนั้นเมื่อชุดแท่งเทียนวิ่งลงมาหาแนวรับ เราก็มีโอกาสที่จะซื้อขึ้นเพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งขึ้นแบบนี้ ลักษณะแท่งเทียนแบบนี้ ลักษณะแนวแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะซื้อขึ้นที่แนวรับได้ด้วยการยืนยันของซิกแซกแล้วก็ยืนยันที่แนวรับ เดี๋ยวพวกเราลองไปดูออเดอร์จริงกันว่าใช้งานกันยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลมเทรดเดอร์นะฮะ วันนี้เจอกันบ่ายๆนะ วันนี้เรามาเทรดดิจิตอลกันนะครับ ดิจิตอลราคาเปอร์เซ็นต์เยอะกว่า binary นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ดิจิตอลจะเป็นยังไงนะครับ หาแนวกันก่อนนะฮะ หายอดของซิกแซกก่อนนะ เดี๋ยวต้องดูว่ายอดของซิกแซกอยู่ตรงไหน แล้วก็ตรงนั้นมีแนวรับแนวต้านหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยังไม่มียอดของซิกแซกที่ยังใช้การได้นะ ชุดนี้เป็น ห้า นาที อ๋อเดี๋ยวปรับเป็นโอเค ปรับเป็น หนึ่ง นาทีแล้วนะครับ หายอดของซิกแซกที่มี สอง ยอดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตีแนวรับแนวต้านนะ ชุดนี้อาจจะใช้การได้นะครับ ต้องดูว่าจะขึ้นยอดหรือเปล่า โอเค ไม่มียอดนะ ชุดนี้ จี เจ Zigzag ทำยอดแล้วนะฮะ ตรงนี้นะ อาจจะต้องรออีกหนึ่งยอดนะฮะ เพื่อ confirm แนวต้านนะฮะ ว่ายังมีแรงขายอยู่ ตอนนี้เขายังไม่ confirm นะ อาจจะต้องปล่อยไปก่อนนะครับ อืม อี จี อี จี ก็ยังมียอดเดียวอยู่นะ เป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำนะครับ อยู่ยอดเดียวอาจจะต้องปล่อยไปก่อน โอเค แบบนี้ปล่อยนะฮะ ชุดอื่น จี เจ เก็บชิดเนื้อนะครับ โอเค ชิดเนื้อชิดไส้นะ เวลาเก็บแนวเวลาตีแนว ยู เจ สวยนะ มีสองยอดพอดีนะฮะ แต่ความเสี่ยงคือแนวกว้างไปหน่อยนะ อาจจะขึ้นมาเล่นกับยอดด้านบน ต้องหายอดของซิกแซกให้เจอก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะ ไม่มีก็ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะครับ ไม่มีเลย อ่ะ ชุดนี้ ยู ซี นะครับ ไม่เล่นนะ แท่งเทียนไม่เล่นด้วยปล่อยนะครับ อ่ะ ผมว่า โซนนี้ได้นะ โอเค มีสองยอดนะฮะ มีสามเหลี่ยมหัวคว่ำ เพราะฉะนั้นรอราคาดีนะ ถ้าราคาไม่ดีต้องปล่อยผ่านนะครับ โอเค มีจังหวะรีเจ็คนะครับ ตรงนี้มีสามเหลี่ยมหัวคว่ำสองยอดพอดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ซิกแซกยืนยันแล้วว่ามีแรงซื้อนะ แล้วก็เป็นแนวรับที่ผมว่าแข็งแรงอยู่นะครับ ก็ต้องมาลุ้นดูนะฮะว่า แนวรับนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะ สำหรับออเดอร์แรกของเรา กราฟนิ่งๆนะฮะ ไหวหรือเปล่าสำหรับดิจิตอล ไหวไหม โอเค ออเดอร์แรกสวยๆนะครับ สำหรับออเดอร์นี้ให้เราสังเกตแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นซิกแซก สองยอดนะครับ เป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำแบบนี้ สองยอดแสดงว่าแนวเนี้ยมีแรงซื้อ เมื่อเราเห็นซิกแซกยืนยันแนวรับแล้วก็ตีแนวนะ จากปลายไส้ถึงแนวเนื้อ เราจะได้แนวรับแบบนี้ ชุดแท่งเทียนวิ่งเป็นกรอบ sideway แบบนี้ กลับลงมายืนยันแนวรับที่มีซิกแซกยืนยันแนว จากนั้นแท่งออเดอร์เรามีจังหวะ reject ก็ซื้อขึ้นเพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งขึ้นแบบนี้ ออเดอร์นี้แนวรับแข็งแรงมีซิกแซกยืนยันแนวทั้งสองยอด ก็กดขึ้นสวนเทรนชนะไปนะครับ ลุยกันต่อนะฮะ น่าซ้ำนะชุดนี้ ถ้าวิ่งลงมาที่ปลายไส้นะฮะ มีโอกาสซื้อขึ้นต่อนะ แต่อาจจะต้องรอราคาดีหน่อยนะครับ กราฟนิ่งๆนะ มาไหม ราคาไม่มานะครับ ราคาไม่มาปล่อยผ่านนะ โห ซิกแซกกำลังจะยืนยันแนวอีกหนึ่งยอดนะครับ ชุดอื่นปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะครับ ผมว่ามี อี ยู เนี่ยแหละ ต้องหาซิกแซกที่กลับตัวสองยอดขึ้นไปนะ โซนนี้ก็สองยอดนะฮะ แล้วก็มีเส้นกริดนะ ผมว่ามีโอกาส ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะฮะ ตอนนี้ราคายังห่างจาก แนวรับแนวต้านอยู่อะโซนนี้ โซนนี้น่าสนนะฮะ ซิกแซกทำหนึ่งยอดแล้วนะ โอเค อาจจะต้องรอก่อนนะครับ ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะ ตรงนี้เก็บแนวต้านนะครับ ได้แนวต้านโซนนี้ แล้วก็ โซนนี้เป็นโซนแนวรับนะ ผมว่าซิกแซกน่าจะทำแนวรับอีกหนึ่งยอดละ ส่วนคู่อื่นปล่อยนะครับ กรอบยังสวยอยู่นะ จี เจ ก็สวย ยู เจ สวยนะ คือถ้าวิ่งลงมาถึงปลายไส้น่ากดนะครับ ถึงไหม ต้องราคาดีนะ ถ้าราคาไม่ดี ไม่น่ากดนะครับ เพราะทิ้งไส้ยาวเกินไป การที่ทิ้งไส้ยาวก็มีโอกาสที่จะมีอีกหนึ่งแท่งมาปิดแกปไส้นะครับ แบบนี้ปล่อยนะ ชุดนี้อาจจะวิ่งขึ้นมาถึงแนวต้านแนวนี้แล้วนะครับ ซิกแซกทำยอดแล้วนะ อาจจะต้องรออีกหนึ่งยอดนะฮะ เพื่อ confirm แนวต้านนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีแท่งไหนที่ยัง อ่ะ ตอนนี้ซิกแซกเริ่มมาละ ชุดนี้ ทะลุ ทะลุปล่อยนะครับ อ่ะ ชุดนี้สวยงามนะ มีซิกแซกยืนยันอยู่ สาม ยอดนะฮะ โอเค ได้ไหม มี reject อยู่นิดนึงนะฮะ แนวกว้างไปหน่อย คือแนวกว้างไปหน่อยนะครับ กดแล้วได้ราคาไม่ดีก็ ก็มีความเสี่ยงที่จะแพ้ราคานะ ชุดนี้ถ้าปิดอยู่บนแนวรับนี้น่าสนนะครับ เพราะว่าซิกแซกน่าจะทำยอดที่สองละ แต่ต้องดูยอดนี้ก่อนนะครับว่า ว่าเขาจะทำยอดหรือเปล่า หรือแท่งเทียนจะปิดบนแนวหรือเปล่านะ ชุดนี้ถ้าได้ราคาไม่ดีอ่ะ มีโอกาสแพ้ราคาได้เลยนะ ตอนนี้วิ่งขึ้นมาถึง ยอดนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีสองยอดที่ยืนยันแนวต้านแล้วนะครับ มีเส้นกริดนะ ชุดนี้ซิกแซกยืนยันแนวเรียบร้อย ชุดอื่นที่ยังไม่มีการยืนยันของซิกแซกก็ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ชุดนี้ก็ปล่อย ปล่อย ไม่ชัดนะครับ ไม่ชัดแบบนี้ปล่อยเขาวิ่งไปก่อน ตรงนี้ผมจะตี trend line ระยะสั้นนะ ซิกแซกยืนยันมาสามยอดแล้วนะครับ ถ้าแท่งเทียนวิ่งขึ้นไปถึง trend line ระยะสั้นผมว่ามีโอกาสนะ ถึงไหมฮะ ต้องราคาดีหน่อยนะ เพราะแนวกว้าง โอเค มีจังหวะ มีจังหวะ reject นะครับ ที่ trend line ระยะสั้นนะครับ ที่แนวต้าน ซิกแซกยืนยันสามยอด สามยอดแล้วนะฮะ ไหวไหมเนี่ย อ่ะ โอเค แบบนี้สวยๆนะฮะ โอเค ถือว่าเป็น price action ที่แนวต้านมี zigzag ด้วยนะ แล้วก็มี trend line ระยะสั้นด้วยนะครับ สวยๆนะครับ สำหรับออเดอร์นี้มองยอดของ zigzag ยอดนี้นะครับ ยอดที่หนึ่ง ยอดที่สอง แล้วก็ยอดที่สาม ซิกแซกยืนยันมาสามยอดแล้ว จากนั้นก็ตีแนวต้านได้แนวนี้ เมื่อเราเห็นแนวต้านเรียบร้อยแล้วให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น price action นะ แหนบคู่ แสดงว่าตรงเนี้ยมีแรงขายที่ค่อนข้างที่จะแรง เมื่อเจอแหนบคู่แล้ว เจอ trend line ระยะสั้น ตี trend line ระยะสั้นได้แบบนี้ เมื่อชุดแท่งเทียนแท่งออเดอร์ของเราวิ่งกลับขึ้นไปที่ trend line ระยะสั้น วิ่งกลับขึ้นไปที่แนวต้าน วิ่งกลับขึ้นไปที่ price action แหนบคู่ มีจังหวะ reject ก็กดลงเพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งลงแบบนี้ เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้ค่อนข้างที่จะครบรูปแบบในหลายๆเทคนิคก็กดลงชนะไปนะครับ สรุปผลการเทรดวันนี้นะครับ วันนี้ก็ชนะ สอง ไม้ติด เก็บกำไรไปทั้งสิ้นเกือบเกือบ เก้าพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าเทคนิคซิกแซกยังใช้การได้นะ วันนี้จบงานตามเป้าตามวินัยพักผ่อนได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิคซิกแซก นะครับ เพราะฉะนั้นซิกแซกก็สามารถที่จะใช้คัดกรองแนวรับแนวต้านได้นะครับ ถ้าเราเห็นยอดของซิกแซกเกิน สอง ยอดขึ้นไป ก็มีโอกาสที่จะทำกำไรที่แนวนั้นได้ เพราะฉะนั้นมือใหม่ลองฝึกฝนดูนะครับ ลองลงมือทำเยอะๆ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด ก็สามารถที่จะลงทะเบียนเปิดบัญชีเทรดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่มีคำถามส่งคำถามกันเข้ามา เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับ หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจกันก็ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ